กับสวัสดีครับ คนรายการ DOM tv รายการคนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนธีมlineฟรี คนรู้แล้วไม่เป็นไรนะ ผมบอกแค่คนยังไม่รู้ ขั้นแรกเข้าไปในไลน์ ดาวดาวน์โหลดพวกธีมให้หมด โคนี่บาว โหลด แล้วก็เข้าแอปอะไรสักอย่าง เข้ามาก็มันหน้าตาแบบนี้กดเข้าเปลี่ยนธีม ไม่รู้น่าจะ อะไร ไม่รู้รูปอะไร นะเดี๋ยวนะ รูปธีมอ่ะ เอาเป็นรูป เอาเป็นรูปรูปรูป อะไรกัน ตอนนี้เขานี่หมอชอบเปิด แล้วก็ดาวน์โหลด เน็ตหลุดไม่ไม่หลุดเลย น่าจะหลุดผมว่า โหลดโหลดโหลด โหลดลองโหลดนะลองโหลด รอแป๊บเดียว ช้าเว้ย แบบ ผมยังไม่ตัดต่อนะฮะ <coughs> ไปดูกันดูดูกัน ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ถ้ามันดาวน์โหลดแบบนี้เสร็จแล้วนะ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ออกจากนี้ ไปหน้านั้นแล้วก็ปิดเน็ต ปิดเน็ตแน่ใจก่อน มันก็มา เข้าไลน์เหมือนเดิม เปลี่ยนธีม ได้ไงครับ เปลี่ยนแล้วฮะ ได้แบบนี้นะ พอเข้ามาแล้วออก แล้วก็ เอาทิ้งนะพวกนี้ แล้วก็อย่างนี้เปิดเน็ตได้เลย อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกระทืบไลค์และกระทืบแชร์ อะไรวะของกู พูดไปพูดมา ช่างหัวนะฮะ อ่า ถ้าคลิปนี้ชอบใจก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์ เออเอาแชร์มีด้วยเหรอวะ ช่างหัวมัน อย่าลืมกระทืบ subscribe ให้ผมเขาเรียก subscribe หรอวะ เออ ช่างหัวมัน ก็ลาไปเท่านี้นะฮะ